สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ สำหรับคนชอบเกษตรนะครับผมวันนี้ รายการ ชอบเกษตร Channel นะครับวันนี้ พามาดู เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมพามาดู โคกหนองนาโมเดลนะครับ พิกัดตั้งอยู่ที่ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านยางน้อยนะครับตำบลก่อเอ้อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ มาดูงานนะครับ ต้อง บอกได้เลยนะครับว่า เมื่อมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับ ก็ รู้สึก ได้รับบรรยากาศนะครับที่แสนจะสดชื่นมากครับตัวนี้ที่ท่านเห็นนะครับก็เป็น โคกหนองนานะครับ เขาจะขุดแล้วก็ทำคูค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเพื่อที่จะ รองรับน้ำนะครับ ให้มีทั้งข้าวและน้ำนะครับ ใน หน้าฝนนะครับ ครับวันนี้ก็ มี รถนะครับ ในโครงการก็เป็นรถของกรมชลประทานนะครับ มาทำการขุดลอก โคกหนองนาแห่งนี้นะครับผม นี่นะครับก็จะใช้รถ แบ็คโฮนะครับในการขุดลอกนะครับ ซึ่ง จะมี ความยาวนะครับ ของที่ตักยาวเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้สอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะมี คนงานนะครับที่มา ฝึกอาชีพนะครับประมาณ40คนนะครับเรียกได้ว่าเป็น ฟาร์มตัวอย่างนะครับเป็นโครงการ โคกหนองนานะครับโครงการต้านภัยโควิดนะครับซึ่งเปิดโอกาสให้ประชาชนนะครับมา ศึกษาเรียนรู้วิธีการนะครับ ตาม หลักทฤษฎีเกษตร พอเพียงนะครับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ นี่ที่ท่านเห็นนะครับก็จะมีความลึกนะครับประมาณ7เมตรนะครับ จากความสูงระดับพื้นนะครับลงไป7เมตร นะครับก็จะใช้รถแบ็คโฮนะครับในการตัก ใช้รถแบ็คโฮอยู่2ประเภทนะครับผม ก็คือจะเป็นแบบมือตักขนาดใหญ่แล้วก็แบบมือตักขนาดยาวนะครับ นี่นะครับที่ท่านมองเห็นอยู่ สวยงามครับเพื่อนๆครับ ไปเห็นครั้งแรกรู้สึก ทึ่งมากนะครับผม ก็สอบถาม ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็บอกว่า ในระดับที่ลึกลงไปประมาณ5เมตรถึง7เมตรนะครับก็จะมี บ่อน้ำใต้ดินนะครับ ก็จะซึมออกมานะครับตามที่เห็นนะครับ ก็ ดินในส่วนนี้นะครับก็จะนำไปปรับ ภูมิทัศน์นะครับ ปรับสภาพดินนะครับ ในบริเวณที่ ยังต่ำอยู่นะครับ ก็จะถมนะครับทำเป็นเนิน นะครับ โครงการ ฟาร์มตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไป แวะชมนะครับ ไป แวะดูได้นะครับ ที่ศูนย์ศิลปาชีพนะครับ บ้านยางน้อยนะครับตำบลขอเออำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนี่เองนะครับ ไม่ไกลนะครับ พิกัดจังหวัดอุบลราชธานี ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ให้การต้อนรับนะครับ นี่นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นด้าน ฝั่งทางด้าน ตรงกันข้ามนะครับ กับรถแบ็คโฮนะครับ ที่กำลังขุดลอกอยู่ ก็ นะครับ สำหรับ คนที่ชอบเกษตรทุกท่านนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อ นะครับสำหรับรถขุดลอกนะครับ ได้ที่ เจ้าหน้าที่กรมชลประทานโดยตรงก็ได้นะครับผมเพราะมีรถให้บริการนะครับ ส่วนเรื่องของราคาก็ลองไปติดต่อสอบถามดูนะครับผม ก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ โครงการนี้นะครับก็ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนเสร็จ ถ้าโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมต่อไปนะครับผมก็คงจะมี ภาพบรรยากาศที่ รับรองได้ว่า น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่หลายๆคนนะครับ ในการหันมาพึ่งพาตัวเองนะครับ โดยวิถี เกษตรพอเพียงนะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ตามแนวที่ พ่อหลวงนะครับร.9ได้พระราชทานไว้นะครับ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ นะครับ ความลึกของ โคกหนองนาแห่งนี้นะครับสำหรับคลองไส้ไก่นี้ก็ประมาณ 7 เมตรนะครับ สอบถามทางเจ้าหน้าที่ก็งบประมาณก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเรา ขุด ลอกนะครับในพื้นที่นาของตัวเองนะครับ ก็แนะนำว่าให้เริ่มจากงบประมาณน้อยๆก่อนนะครับ จากหลักหมื่นนะครับ ตาม ปัจจัยนะครับที่เรามีนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับ เต็มเลยครับ ก็จะมีพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีพันธุ์ของต้นประดู่นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับต้นประดู่ต้นมะค่าโมงนะครับ แล้วก็จะมีเกษตรแบบผสมผสานนะครับภายใน สวนแห่งนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามา เที่ยวนะครับแวะเยี่ยมชมได้นะครับผมเป็นพื้นที่เปิดนะครับต้อนรับ สำหรับ ประชาชนทุกคนทุกท่านนะครับที่สนใจที่ชอบเกษตรนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับ อีกฝั่งด้านหนึ่ง ครับก็ดูสภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็พี่ขับรถก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญมากนะครับ เห็นขับลงในทางที่ลาดชันนะครับก็ ใจหายอยู่เหมือนกันนะครับแต่พี่เขาบอกไม่เป็นไรนะครับผม พอดีมีโอกาสได้ ไปศึกษา นะครับดูงาน ในศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้นะครับก็เลยนำภาพบรรยากาศดีๆนะครับ มาฝาก พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่ชอบเกษตรนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็มีโอกาสได้ กลับบ้านนะครับตัวนี้ก็ นำแนวคิดนำ วิถีเกษตรพอเพียงนะครับตามแนวทฤษฎีใหม่ ที่ พ่อหลวงได้พระราชทานไว้นะครับตัวนี้ก็ได้นำไปปรับใช้ในไร่นาของตัวเองนะครับก็ขุดลอกนะครับ ขุดลอกขยายสระนะครับงบประมาณประมาณ 30,000 บาทนะครับความลึก 4 เมตร นะครับผม ขุดต่อเติมนะครับจากสระเดิมทีมีความกว้างประมาณ 25 ถึง 30 เมตรนะครับก็ขยายออกไปเป็น 50 เมตรนะครับ นี่ก็เพื่อนๆดูสิครับ หวาดเสียวมากนะครับ พี่มีความชำนาญมากนะครับพี่คนขับรถแบ็คโฮนะครับ ก็ ชันพอสมควรนะครับ สำหรับ ฤดูฝนนะครับหน้าฝนก็แนะนำผู้ปกครองนะครับที่ไปศึกษาดูงานก็ระวังบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ เพราะว่ามีความ ลึกนะครับแล้วก็ชันมากนะครับ 7 เมตรนี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่นะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นในส่วนของงานของเจ้าหน้าที่นะครับที่กำลังขุดลอกนะครับเพื่อให้แล้วเสร็จตามโครงการนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ 2 เดือนนะครับเพื่อนๆหลังจากเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะนำภาพบรรยากาศนะครับหลังจากที่ มีน้ำนะครับมี พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะนำมา ลงให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ